ขึ้นมาแต่หันนะ มามาลูกมามา มาพี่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  มาพี่เบิงมาพี่เบิง เลี้ยงควายเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ยเลี้ยงควาย อย่าไปใกล้แม่มันสิไล่ชน อย่าไปใกล้ลูกมัน แม่มันสิไล่ชน อืม ห่วงลูกมันฮะ ก็ก็ก็พลาดเลย อ่า เตาถ่านพี่น้องเอ้ย เป็นสวนกล้วย เป็นกล้วยแล้วมาปลูกกล้วยใจนี่ กล้วยงามสามต้นนี่ งามคักอะไรเนี่ยฮะก็มาปลูกจะปีนี้ ธรรมชาติธรรมชาติตามบ้านนอกพี่น้อง นะ เตาถ่าน เตาถ่านเด้อพี่น้องนี่ฮะ ปลูกกล้วยใส่งามเสย นะ คิดว่ามันจะขึ้น ปลูกใส่พันงามเสย บรรยากาศยาม แรง มาลูกมามามา มาพี่มาพี่มาพี่ เด้อพี่น้อง ปลูกกกล้วยไม่ได้หลายดอกปลูกน้อยหนึ่ง ปลูกในเตาถ่าน สามต้น กันยังสิปลูกอีกดอกวะ ว่าสิปลูกแถวนี่พี่น้องเอ้ย ว่าสิปลูกตัดไม้แถวนี่เลยสิปลูกเนาะ แต่ยังไม่ทันได้ปลูกเนาะตอนนี้ กำลังว่าสิปลูก แต่ว่ายังไม่ทันปลูกดอก ปลูกแต่สามต้นนี่ก่อน เขากะ เบิ่งในคันขาดนะพี่น้อง คันขาดไปหมด บรรยากาศตอนนี้ก็ เลี้ยงควายเลี้ยงควายเด้อเด้อ เด็กน้อยลิ้นน้ำ เลี้ยงน้อยลิ้นน้ำเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะพี่น้องเนาะ ญาติเพิ่น ญาติควายแม่นี่มา ไล่ชนนี่ ย่างมาหามันนี่ เด้อเด้ออย่าไปจ้องกล้วยเด้อ ปล่อย กล้วยกินหญ้า อย่านะหำ อย่าไปใกล้งัวเด้อ ตกไดแม่นตกได ตกคันขาดได ตายได้นี่ ตกน้ำนี่ ยังยัง นะ มันสิกินข้าวเลย ฮะ นี่